พี่ครับพี่ครับ เล่น map Garage RP หน่อยครับ ฝาก map น้องใหม่ด้วยนะครับพี่ นี่คือ map น้องใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมเห็นรูปตรงนี้ทำไมเป็นรูปเสื้ออภิชาติฟาร์มสงสัยจะมาจาก map รถบ้านเราเหมือนกันนะฮะ อันนี้คือน้องเขาบอกว่าเป็น map น้องใหม่ไฟแรง ไฟยังไม่แรงนะฮะเพราะว่า อันนี้มันคืออะไรนี่คือจำนวนคนที่เข้ามาเล่นใช่ไหมเนี่ย 7.5K เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร สนับสนุน PC และมือถือเท่านั้นมือถือก็เล่นได้เหมือนกันนะครับผมไม่ใช่แค่ PC อย่างเดียว ไหนลองดูซิ โอเคเดี๋ยวเราจะกดเข้าไปดูกันในเกมว่ามันเป็นยังไง มีคนออนไลน์อยู่ในห้องก็ประมาณ 4 คนนะครับผมรวมกับผมก็เป็น 5 คนอุ้ย ทุกคนสังเกตว่าพอเข้าแบบมาเนี่ยมันจะมีแบบฉากหลังเบลอด้วยนะครับนี่ฮะเวลามองไปไกลๆเนี่ยมันจะเบลอนะครับ อย่างนี้มันถามว่ามันดีไหมมันดีนะครับ มันจะช่วยลดแบบทรัพยากร ระยะการมองเห็นให้เรานะครับ มันจะไม่ค่อยกินสเปคเอาง่ายๆเลยนะครับ ตรงนี้มันคืออะไรเนี่ยการลาด ไหนเดินเข้าไปดูหน่อยเอ้ามันเข้าไม่ได้ มันไม่น่าจะใช่ทางเข้าตรงนี้ปะ เฮ้ย <laughs> เปิดได้เฉย ผมก็นึกว่าจะเป็นแค่โมเดล อุ้ยเบาะซิ่งเบาะซิ่ง อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรครับ <laughs> มีลังเบียร์ด้วย โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ต้องมีลังเบียร์ด้วยเหรอ โอ้ลำโพงกีตาร์ครับลำโพง JBL ปะเนี่ย ตึงๆกันไป โอ้ยล้อแม็กครับ โอเค เฮ้ย ตอนนี้มีคนเข้ามาเล่นเยอะกว่าทุกคนเห็นไหม มีแบบว่าเพื่อนตามมาด้วยนะครับ เพื่อนในเกมนะฮะ ดูดูดูใครวะเนี่ย เอาเรื่องจะจัด <laughs> มันจะรู้จักผมแล้วอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาลอง spawn อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี ตู้โทรศัพท์สมัยเก่าด้วยว่ะโอเค เด็กสวัสดีจ้า เป็นไงบ้างคะ สบายดีไหมคะ ผมก็สบายดี ว่าแต่คุณเนี่ยอยู่ตรงนั้นเป็นยังไงบ้าง ฉันก็สบายดีเหมือนกันค่ะ <laughs> อะไรเนี่ย บ้าบอคอแตกซะจริงเชียว เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยทำท่าอะไร FC ครับ มา F F FC อะไรเขาจะมารีวิว map ไอ้น้อง บ้าหรือเปล่าไอ้สองไอพี่เดินสะดวกเถอะ มา วิธีการ spawn รถนี่มัน spawn ยังไงก่อน มันไม่ใช่แบบว่าเป็นรูปนะ มันเป็นแบบนี่อยู่ซ้ายมือปุ๊บ แล้วมันจะมีให้เลือกครับ นี่ยังมีไม่เยอะฮะ เพราะว่าเป็น map ที่เขาเพิ่งจะ มาพัฒนานะครับ เป็น map น้องใหม่ กด F เพื่อเปิด มันเบลอนะต้องซูมออกไกลๆนะครับ ถ้ามันเบลอแบบนี้ ไอ้กด F เพื่อสตาร์ทเครื่องว่ะ ไอ้น้องคนนี้มันจะขึ้นกับผมแต่มันขึ้นไม่ได้เว้ย เอาว่ะ เฮ้ย อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ เดี๋ยวเราลองไปแซดทางตรงกันดู ไหนทางตรงมันอยู่ตรงไหน ผมไม่รู้ว่า map มันใหญ่แค่ไหนยังไม่เคยเข้ามาสำรวจเลยนะครับนี่คือการที่ผมเข้ามาเล่นสดๆเลยเดี๋ยวเราไปฝั่งนี้ก่อน เอาสุดแล้วนะฮะฝั่งนี้สุดแล้ว โอ้โห map นี้รถยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะผมคิดว่าถ้า map เปิดใหม่เนี่ยน่าจะทำให้รถมันเยอะกว่านี้นะคนจะได้แบบสนใจ โอเคมันเราลองมาแซดสักหน่อย ไปครับ พอซูมเข้าใกล้ๆแล้วมันเบลอตัวละครมันเบลอ นี่ฮะ เรานี่ใส่เสื้ออภิชาติฟาร์มมาด้วยนะครับ นี่ฮะมีประมาณนี้มีปั๊มน้ำมันด้วยเฮ้ยเอาเรื่องจัด เดี๋ยวขอขับไปดูฝั่งนี้หน่อย เฮ้ยเรามีรถใครมาจอดอยู่ข้างถนนวะเนี่ย เฮ้ยทางถือว่ายาวอยู่นะเนี่ยเขตชุมชน เขตชุมชนเหรอถามจริงยังไม่มีชุมชนเลย <laughs> เฮ้ย map ยาว map ยาว แล้วมันมีรถมา spawn อะไรอยู่ตรงนี้ เอาว่ะเฮ้ยมีทางโค้งด้วยโอ้โห โอ้ยยาวอยู่นะ แล้วฝั่งนี้เป็นอะไรเฮ้ยมันมี อันนี้มันคือจุด ง่วงจอดพักอ๋อมีจุดง่วงจอดพักด้วยเอาเรื่องจัด ไม่ค่อยมีอะไรมากมายครับก็มีประมาณนี้นะครับผม CJ นี่เข้าไปซื้อสินค้าได้ไหมเนี่ย เปิดไม่ได้ครับ เปิดเองไม่ได้ฮะตู้บุญเติมก็เป็นตู้บุญเติมเหล็กด้วยโอ้เป็นตู้บุญเติมหิน โอ้ จะกดยังไงล่ะเนี่ย มันเป็นหินหมดเลยนะครับมันเป็นโมเดล เอาว่ะทุกคนมีคนเข้ามาเล่นนะเป็นเพื่อนผมในเกมนะครับจุดง่วงจอดพักนะฮะตรงนี้อุ้ยถือว่าเราได้ขับมาไกลพอสมควรเลยนะเนี่ย230 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในส่วนของ ความแรงรถนะฮะไปแวะปั๊มหน่อยแวะปั๊มหน่อยเพื่อเท่ความเท่ความหล่อเท่านั้น จอดปั๊มชิวๆ จริงๆ map อะไรว่า map ไทยรถซิ่งผมก็อยากเล่นอยู่นะครับแต่คือแบบมัน map มัน bug ครับผมเล่นไม่ได้เลยว่ะทุกคนผมยังไม่ได้ทำคลิป map นั้นเลยเพิ่งจะได้ทำไปแค่ไม่กี่คลิปเองเพราะว่า map มัน bug ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากทำนะ map ไทยรถซิ่งอะ map มันเข้าไปแล้วมันค้างมัน error อะไรของมันก็ไม่รู้ มั่วไปหมดนะฮะก็เลยไม่ได้ทำไง เอาว่า IP Max ว่ะเอามาขับหน่อยน้อง ไหนมามามาน้องขึ้นมาเดี๋ยวพี่จะพาไปแซด เอ้ยมันซ้อนกันไม่ได้ว่ะ มา งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูรถ Toyota Hilux มาน้องโอ้ยคันนี้แบบ ดูดีกว่าคันเมื่อกี้คันเมื่อกี้นี่เดิมๆไปหน่อย แหมโอ้ยเสียงสตาร์ทอย่างได้ว่ะ ไปน้องเดี๋ยวเราไปแซดกัน อะไรเนี่ยพี่ อ๋อนั่งท้ายได้ด้วย ไปเดี๋ยวพี่จะพาน้องไปแซด ส่งยังแบดแซดยังบอยเอ้ยทุกคนดูห้องออนไลน์มีแต่เพื่อนผมแล้วเนี่ย <laughs> เอ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะอ๋อคือจุด spawn นี่เอง ยังไงฮะจุด spawn เอ้ยเดี๋ยวเรามารับแบบว่าลูกสมุนเราสักหน่อย ไอ้น้อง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 พี่มารับละพี่เอากระบะซิ่งมารับละไปเดี๋ยวเราจะไปแบบออกทริปไปเที่ยวกัน เกิดมาหาผมหน่อยพี่นี่ไงนี่ไงมาละครับผมตอนนี้เราก็กำลังแบบว่ารับลูกสมุนขึ้นรถไปด้วย <laughs> นั่งได้ไหม ไปครับผม <laughs> เอาเรื่องจัดๆฮะเดี๋ยวนี้เราจะพาไปซิ่งนะฮะ อ๋อหลอกตัวแบบรถแดกสักหน่อยฮะนี่ ไม่ได้มาคนเดียวครับวันนี้มากับแก๊งสามชานะฮะ โอ้ยตอนนี้เริ่มมีคนเข้ามาแล้วนะครับผมแม่เอาเรื่องแบบเนี้ยโอ้รถโคตรแรงเลยวิ่ง107 127 ไมล์ต่อชั่วโมงถามจริง ทดสอบช่วงล่างหน่อยป๊าบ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  เดี๋ยวเราไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าน้องๆเดี๋ยวหาร้านก๋วยเตี๋ยวแถวนี้ก่อน ตรงนี้มันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ ง่วงจอดพักโอเคนี่เรามาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว แวะกิน ไส้สี่มีเกี๊ยวอยากเจอพี่มานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้เจอพี่อ๋อน้องคนนี้เขาอยากแบบว่า มีโอกาสนะครับผม ป้าครับชาย4443ครับผม43 <laughs> ดูหน้าตาอย่างหลอนเลยว่ะเฮ้ยนั่งได้ว่ะ ตึงๆกันไป ตึงๆกันไปครับอันนี้คืออะไรเนี่ยไซสี่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้ครับเราก็จะกำลังมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันพี่ยังใส่เสื้อตัวเดิมดูคลิปพี่ประจำเฮ้ยน้องมามามาลบรถขึ้นมานั่งท้ายนั่งท้าย นั่งกระบะ4คน3คนไปเลย เอา3คนไปเลยนั่งข้างหน้าก็ได้ เดี๋ยวเรากลับไปจุดสปอนกันสักหน่อยนะฮะไปดูคนมีตอนนี้มีคนกำลังเล่เข้ามานะฮะ เขาบอกว่าน้องเขารออยู่จุดสปอนมีคนรออยู่จุดสปอนนะครับเดี๋ยวเราจะเอารถเข้าไปรับนะฮะ นี่ครับผมมาแล้วฮะ <laughs> มาแล้ว ทีมงานคุณภาพมาแล้วน้องขึ้นรถมาเลย ไม่มีใครขึ้นมาเลยอ่ะโอ้ยสาวๆทั้งสองคนเลยนั่นน่ะ รับสาวไปเที่ยวดีกว่าพวกเรานะฮะ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ แมปรถบ้านเรากันดีกว่าเอ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย วัยรุ่นวัยรุ่นใจเย็นนะฮะทำไมมันเปิดประตูไม่ได้วะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแก๊งของเรานะฮะนี่ฮะแก๊งของเราก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 คน เฮ้ยเอาอีแท็กดีกว่าว่ะรถ10ล้อมันใหญ่ไป <laughs> เอาอีแท็กดีกว่ามาเรามาแข่งรถอีแท็กกันสักหน่อย นี่ฮะ โอเคมีทั้งแก๊ง10ล้อแก๊งรถอีแท็กนะฮะจังหวะนี้ ได้หมดนะได้หมดนะ ไปครับ เฮ้ยเดี๋ยวรอยังไม่ครบยังไม่ครบ เอ้ยน้องเขาไม่เอารถอีแท็กมา นี่ มันต้องอีแท็กเทอร์โบยำ ไปโอเคมาแล้วครับอีแท็กออกมาแล้ว3คัน เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย top donate เอ้ยทำไม top donate ผมไม่ขึ้นวะเดี๋ยวเราไป donate ก่อนเอ้ยแสดงว่ามัน donate ได้ละ แสดงว่า donate ได้ละ จัดไปครับเดี๋ยวผม donate ให้ผู้พัฒนา map แป๊บหนึ่งนะฮะ ปั๊บ โอ้โหขึ้นอันดับหนึ่งฮะจังหวะนี้ครับเราเป็น donate อันดับหนึ่งเรียบร้อยแล้วไป ทีมงานคุณภาพ ไปครับโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ติดอะไรเนี่ย ไปครับผมไปฮะนี่ครับแก๊งรถอีแท็กซิ่ง <laughs> สายหมอบก็มาจังหวะนี้ อ๋อตกคลองกันไปหมดแล้ว โอ้รถ10 ล้อนี่ก็เกะกะมากเลย10 ล้อใครวะเนี่ยออกไปหน่อย โอ้ยโอ้ย โอ้ยจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ลงคลองไปเรียบร้อยแล้วฮะ <laughs> ทีมงานผมนี่ก็จะเอาอีแท็กลงคลองมาด้วยแล้วทีเนี้ย โอ้โหอีแท็กเพียบเลยฮะโอ้โห ข้างหน้าเรา <laughs> อย่างชอบเลยว่ะเฮ้ยขึ้นไม่ได้ว่ะ ขึ้นไม่ได้ว่ะขึ้นซ้ายได้ไหม เราขึ้นไป spawn ด้านบนดีกว่า spawn ไม่ได้เนี่ย เฮ้ยมันนั่งท้ายได้ปะ คันนี้มันนั่งท้ายไม่ได้ครับน่าเสียดายจริงๆเลย มันจะมีคันที่นั่งท้ายได้อยู่เดี๋ยวเราจะไปเป็นแก๊งกัน คันนี้นั่งท้ายได้ไหม เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะเอาไป เปิดท้ายได้ไหม <laughs> เกาะข้างหน้าไป <laughs> เกาะข้างหน้าเอานะเอ้ยอีแท็กวิ่งเอง <laughs> อีแท็กวิ่งเอง อะไรเนี่ย เอาว่ะเดี๋ยวคนหนึ่งครับแก๊งเราตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นเลยฮะ น้องขับมอเตอร์ไซค์ตามมา ไปฮะเดี๋ยวพี่จะพาไปแซด โอ้ตกคลองตกคลอง อ๋อนี่มันคลองตื้นนี่ว่ะ อุ้ยตรงนี้ขึ้นไม่ได้ว่ะต้องถอยต้องถอย